โอ้โห เกมได้ทำการเซอร์ไพรส์เราซ้ำสองอีกแล้วนะครับ <laughs> หลังจากที่ทำการลัดเอาเวทเข้ามาเนาะ เกมก็ได้ทำการเซอร์ไพรส์ผมอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือการเอาเจเลนแจ็กสันจูเนียร์เข้านะครับ หรือ JJJ นั่นเอง ใครที่ติดตามช่องผมตั้งแต่แรกๆก็น่าจะรู้นะครับว่านี่เป็นตัวอวยประจำช่องผมเลยนะครับ ว่าตัวแม่งเก่งจริง เป็นตัวละครตัวม่วงนะครับที่ค่อนข้างเก่งเลยนะสำหรับผมนะครับ อันนี้คือจริงๆเลยนะว่ามันตัวมันเก่งมาก อย่างที่รู้กันนะครับว่าผมเรียกมันตัวเบ๊เก็บบอลระดับ top tier นะครับ คลิปนี้เราก็เลยจะมาดูสกิลของ JJJ กันครับว่าสกิลของ JJJ เนี่ยมีความน่าสนใจยังไงบ้าง แล้วมันเก่งขนาดไหนนะครับ ขนาดใน tier list เนี่ยของ player ไต้หวันหลายๆ คนก็จัดให้เขาแบบ tier ค่อนข้างสูงเลยนะ JJJ นะครับ ก่อนเราจะไปดูสกิลนะครับ ไปดูกันที่ร้านเติมเกมราคาถูกกันก่อนดีกว่าครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dunk City Dynasty อยู่ ที่สะดวกและรวดเร็ว ผมขอแนะนำร้าน Double P Shop บริการรับเติมเกมครับ ปลอดภัยไร้ refund และที่สำคัญถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ ลิงก์รายละเอียดอยู่ใต้คลิปเลยครับผม อ่ะ อย่างแรกนะครับ เรามาดูกันที่สเตตัสของ JJJ กันก่อนเลย อย่างแรกเลยนะครับที่ค่อนข้างสูงนะครับถึง 131 นะครับ นั่นก็คือค่าการ dunk นั่นเอง โอ้โห สูงมากนะ 131 เลยนะครับ ก็เป็นตัวในตำแหน่ง PF นะครับ ก็เลยมีค่าการ dunk ค่าการพวกค่าวงในค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างค่าต่อมาก็คือเท่ากับจูริโอเลยนะ นั่นก็คือค่าชูตใกล้ layup นั่นเองนะครับ อยู่ที่ 114 เลยนะ ส่วนชูตกลางนะครับก็โอเคนะ อยู่ที่ 104 ครับ กับชูต3แต้มเนี่ยก็อยู่ที่ 101 ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถชูตระยะกลางได้ชูต3แต้มได้นะครับ เป็นตัวบอล long ที่ดีนะแต่ก็อาจจะไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะครับ ก็101ก็ถือว่าชูตได้แหละเนาะ <laughs> ส่วนค่า speed นะครับ ค่า speed ของ JJJ นะครับอยู่ที่ 69 นะวิ่งค่อนข้างช้านะครับ70 เท่านั้นนะ เป็นสไตล์ตัวโตตัวใหญ่นะครับ ก็ speed ก็จะไม่ค่อยได้สูงขนาดนั้น แต่ก็69 นะครับ ก็ถือว่าวิ่งช้าแหละ แต่ว่าตัวของ JJJ มันมีสกิลเพิ่มความเร็วนู่นนี่นั่นอยู่นะครับ ส่วนค่า strength นะครับ strength ของ JJJ อยู่ที่ 123 นะครับ ก็กลางๆเนาะ ส่วนอีกค่าหนึ่งที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือค่า vertical ครับ 130 เลยนะ ก็สมกับเป็นตัวในตำแหน่ง PF นะครับที่ค่า vertical ค่อนข้างสูงเลย 130 นะครับแต่ว่าค่าการ rebound ของ JJJ เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ อยู่ที่ 92 เท่านั้นเนาะ ไม่ถึง100นะครับ ถึงจะ vertical สูงนะ แต่ว่า rebound ค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ก็สมเหตุสมผลนะ เพราะว่า JJJ ไม่ใช่ตัว rebound ขนาดนั้นนะครับ JJJ หน้าที่ของมันก็คือเป็นตัวบล็อกเนาะ เพราะฉะนั้นค่าบล็อกของ JJJ ก็เลยจะเยอะนิดนึงครับ นั่นก็คือ 127 นั่นเอง เกือบจะ 130 นะแต่จูริโอแอบเยอะกว่านะ <laughs> แต่ JJJ มีสกิลบล็อกนู่นนี่นั่นอะไรเยอะมากนะครับ ค่า rebound ก็เลยแค่ 92 เท่านั้นนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะ มันคือเบ๊เก็บบอลนะครับ ไม่ต้อง rebound นะ ไปไล่เก็บบอลเอานะ <laughs> เราไปดูกันที่สกิลดีกว่าว่า JJJ มีสกิลอะไรที่มันน่าสนใจบ้างนะครับ เริ่มกันที่สกิล Ultimate ครับ สกิล Ultimate ครับจะมีอยู่ทั้งหมด 2 แบบครับ แบบแรกก็คือเราสามารถใช้ ulti เก็บบอลได้ครับ <laughs> บอกแล้วนะครับแค่ ulti เปิดมาก็คือเป็นเบ๊เก็บบอลแล้วนะครับก็คือ ulti ของ JJJ สามารถพุ่งไปเก็บบอลได้นั่นเองนะครับใช้แต้มทั้งหมด 1,000 แต้มครับและถ้าเราเก็บบอลได้นะครับเราจะได้ stack passive มา 2 อันครับและผู้เล่นที่อยู่ในระยะ 1.5 เมตรนะครับในตอนที่ JJJ เนี่ย ulti พุ่งไปจับบอลได้แล้วนะครับจะโดนกระแทกออกไปนะครับก็คือพุ่งไปคว้าบอลแล้วก็กระแทกตัวอื่นออกไปนะและแบบที่2ครับก็คือในรอบป้องกันนะครับ JJJ สามารถใช้ ulti พุ่งไปตามทิศทางที่เราต้องการได้ครับจะใช้แต้มทั้งหมด 800 นะครับต่างจาก ulti เก็บบอลเนาะอันนี้จะใช้แค่ 800 เท่านั้นครับแล้วก็จะได้ stack passive มา 1 อันทันทีครับต่อการพุ่ง 1 ครั้งนะก็ ulti มีเท่านี้ครับง่ายมากแต่ผมคิดว่าเป็น ulti ค่อนข้างดีเลยนะ <laughs> ง่ายมากแต่ว่าโคตรดีเลยมาต่อไปมาที่ passive ครับ passive ของ JJJ เนี่ยผมบอกเลยว่าของดีมากนะครับก็คือทุกครั้งที่ทีมเรานะครับสามารถบล็อกได้สำเร็จนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นตัว JJJ เองนะใครก็ตามในทีมนะครับสามารถบล็อกได้สำเร็จเนี่ย stack passive ของ JJJ จะเพิ่มขึ้น 2 อันเลยครับหรือวิธีการได้ stack อีกแบบหนึ่งก็คือทุกครั้งที่ทีมเราทำคะแนนได้นะครับก็จะได้มา1 stack เนาะหรือว่าทีมเรานะครับรบกวนการยิงของฝ่ายตรงข้ามได้เนาะก็คือฝ่ายตรงข้ามยิงติดเหลืองติดแดงได้ก็จะเพิ่มขึ้นอีก1 stack นะครับแล้วถ้า stack เราเก็บครบ 2 อันแล้วนะครับ JJJ จะเข้าสู่สถานะ Evolution อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็คือเป็นสถานะ passive นั่นแหละจะสามารถทำให้เราใช้สกิลพิเศษได้อีก 2 สกิลครับและในสถานะนี้ก็จะได้ buff พิเศษขึ้นมานะครับก็คือถ้า JJJ ทำการ dunk นะครับจะเพิ่มอัตราการต้านทานการบล็อกขึ้นอย่างมากครับและถ้า JJJ สามารถ dunk ได้สำเร็จนะครับเกจ passive ก็จะหายไปทันทีเนาะก็คือออกจากสถานะ passive ทันทีครับและถ้า JJJ นะครับยิง 3 แต้มเนาะในสถานะ passive ครับอัตราในการยิง 3 แต้มสำเร็จเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับและหลังจากยิงไปแล้วเนี่ยเกจ passive ก็จะหายไปทันทีเหมือนกันครับไอ้ยิง 3 แต้มนี้ไม่สนนะครับว่าลงหรือเปล่าเนาะแค่ยิงไปก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นนิดนึงครับแล้วก็จะหายไปเลยเนาะลงไม่ลงก็ช่างนะครับหายไปเหมือนกันเนาะและในรอบป้องกันครับถ้าเราอยู่ในสถานะ passive แล้วเนี่ย JJJ วิ่งชนสกรีนครับสามารถกดสกิลพิเศษ recover ตัวเองเด้งกลับมาได้ครับและสถานะ passive ก็จะหายไปทันทีเนาะเป็นการใช้ไป2 เกจแล้วก็เด้งตัวเองกลับมานะครับอันนี้ก็ดีนะครับและสกิลพิเศษอีก1อันครับสกิลวิ่งครับ JJJ สามารถกดวิ่งเร็วพิเศษได้ครับจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ขึ้นเล็กน้อยครับเป็นเวลา3วินะและสถานะ passive ก็จะหายไปทันทีเช่นกันครับบอกเลยว่า buff สถานะ passive เนี่ยของดีเลยนะครับ <laughs> แต่เราต้องพยายามเก็บให้ครบ2อันไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าวิธีการได้ passive มาก็ไม่ยากครับค่อนข้างง่ายเลยนะอ่ะต่อไปนะครับไปดูกันที่สกิลบ้างครับสกิลที่1ครับเป็นสกิลในการ dunk นั่นเอง JJJ นะครับสามารถ dunk ได้ในระยะ 2-4 เมตรครับแต่ว่าไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมนะครับสกิลนี้เนาะก็เป็นสกิล dunk ปกติเลยอ่ะต่อไปสกิลที่2ครับก็คือสกิลการชู้ตนั่นเองนะครับถ้าชู้ตของ JJJ เนี่ยสามารถทำได้หลายแบบมากนะครับไม่ว่าจะเป็นรับบอล catch and shoot หรือว่า step back ยิงเองก็ได้ หรือว่ารับบอลแล้วก็ถอยหลังยิงแบบ K ก็ได้นะครับค่อนข้างหลากหลายนะสกิลนี้แล้วก็ภายใน 6 วิครับหลังจากที่ JJJ รับบอลมานะหรือว่าเก็บบอลมาได้นะครับความเร็วในการเลี้ยงของเขาก็จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับและโอกาสที่ JJJ จะโดนตัดบอลหรือว่าชนหยุดนะครับก็จะลดน้อยลงครับก็เป็นท่าที่ทำให้ JJJ สามารถชูต3แต้มได้นั่นเองเนาะต่อไปสกิลที่3ครับอันนี้ก็ของดีอีกแล้ว นี่ก็ของดีอีกแล้วสกิลสกรีนนั่นเองครับในระยะ 3 เมตรจากห่วงนะครับ JJJ จะยกแขนขึ้นมาสกรีนครับเป็นเวลา 1 วินะและถ้าผู้เล่นนะครับมาชนสกรีนครับจะเกิดการปะทะกับ JJJ ครับแล้วผู้เล่นทั้ง2คนนะจะติด stun เป็นเวลา 1 วิทั้งคู่ครับสกรีนนี้นะจะใช้ได้ในระยะ 3 เมตรใต้แป้นเท่านั้นนะครับก็เป็นสกิลสกรีนที่เอาไว้ชะลอศัตรูเนาะเอาไว้วิ่ง rotate กับเพื่อนนะครับไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่านะแต่ว่าย้ำอีกทีนะว่าสกิลนี้สามารถใช้ได้แค่ในระยะใต้แป้นเท่านั้นนะครับมันเอาไปใช้ข้างนอกไม่ได้นะสกิลที่4ครับสกิลขาแข็งนั่นเองนะครับโอ้โหสมกับเป็นตัวเกมรับจริงๆนะครับก็คือเมื่อผู้เล่นที่ไม่ใช่เซนเตอร์นะครับได้บอลมาครับความเร็วในการเคลื่อนที่เวลากดป้องกันของ JJJ เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับและโอกาสในการถูกคอดล้มนะครับหรือถูกหักขาเนี่ยก็จะลดลงอย่างมากครับโอ้โหก็คือเป็นสกิลขาแข็งนั่นแหละนะต่อไปสกิลสุดท้ายครับสกิลที่5ครับสกิลการบล็อกนั่นเองครับนี่ก็ไฮไลท์เหมือนกัน JJJ ครับสามารถบล็อกได้240 องศาครับโอ้โหและระยะในการบล็อกของ JJJ จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับก็คือบล็อกได้ไกลขึ้นเนาะและถ้า JJJ ครับสามารถบล็อกได้สำเร็จนะบอลครับจะทำการเด้งลงพื้นตรงๆเลยครับมันจะไม่ปลิวออกไปไกลๆนะและหลังจากที่ JJJ นะครับบล็อกเสร็จแล้วก็ตัวมันลงพื้นนะครับ JJ สามารถวิ่งต่อได้ทันทีครับไม่ต้องรอแอนิเมชันอะไรทั้งนั้นนะครับบล็อกเสร็จปุ๊บลงพื้นวิ่งต่อเลยเนาะทำให้ JJ กลายเป็นตัวเก็บบอลโดยสมบูรณ์นะครับ ก็คือบล็อกเสร็จปุ๊บ ulti เก็บบอลต่อได้เลยนะสมแล้วนะครับที่เป็นเบสเก็บบอลระดับ top tier จริง แค่สกิลบล็อกกับ ulti ก็คือมัน combo กันจัดเนาะยังไม่หมดนะครับสกิลบล็อกยังมี passive อีกนิดนึงนะครับทุกครั้งที่ JJJ บล็อกสำเร็จครับระยะในการบล็อกท่า layup กับท่า dunk จะเพิ่มขึ้นอีก 0.1 เมตรครับ stack ได้ 2 อันนะครับก็คือจะบล็อกท่า layup กับ dunk ไกลขึ้นเนาะหมดแล้วนะครับสกิล JJJ สมแล้วนะครับเป็นตัวป้องกันโดยสมบูรณ์นะครับเอาเข้ามาพร้อมเวทแต่ก็ไม่น่าจะสู้เวทไหวอยู่ดีนะครับ <laughs> อ่ะต่อไปเราไปดูที่สกิล talent ของ JJJ กันดีกว่าครับเริ่มกันที่ talent ของสกิล passive ครับมีทั้งหมด3 talent ครับและไม่มีท่าใหม่เลยครับ talent แรกครับหลังจาก ulti เก็บบอลมาได้แล้วนะครับภายใน 1.5 วิครับระยะในการส่งบอลปลอดภัยของ JJJ จะเพิ่มขึ้นอีก 2 เมตรครับ talent ที่2ครับหลังจาก ulti เก็บบอลได้สำเร็จแล้วนะครับจะได้แต้ม ulti คืนมาอีก 200 แต้มครับ talent ที่3ครับหลังจากกด ulti พุ่งในรอบป้องกันไปแล้วเนี่ยภายใน 1.5 วินะครับจะมีโอกาสชนและหยุดฝั่งตรงข้ามมากขึ้นอีก 30% นะครับอันนี้บวกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ <laughs> ก็มีเท่านี้นะครับ talent ของสกิล ulti เนาะค่อนข้างน้อยนะครับไม่มีอะไรเนาะต่อไป talent ของสกิล passive ครับมีทั้งหมด3 talent เช่นกันครับและไม่มีท่าใหม่เลยเหมือนกันครับ talent แรกครับหลังจากเก็บเกจครบ 2 อันแล้วเนี่ยจะเข้าสู่สถานะ passive ทุกครั้งนะครับจะได้แต้ม ulti เพิ่มขึ้นอีก 30 แต้มครับทุกครั้งที่เข้าสถานะ passive เลยนะก็คือจะได้แต้ม ulti เด้ง 30 ทุกรอบเนาะและ talent ที่2ครับถ้าอยู่ในสถานะวิ่งเร็วนะครับแบบไหนก็ตามนะครับระยะการบล็อกจะเพิ่มขึ้นอีก 0.2 เมตรครับไม่ว่าจะวิ่งเร็วขึ้นจากอะไรก็ตามนะครับจะบล็อกเพิ่มขึ้น 0.2 เมตรเลยเนาะก็คือไกลขึ้นนั่นเองต่อไป talent ที่3ครับหลังจากกดสกิล recover หลังจากชนสกรีนแล้วเนี่ยภายใน 5 วิครับโอกาสในการถูกหักขานะครับจะลดลงอีก 10% ครับ talent ของ passive ก็มีเท่านี้ครับ passive มันเยอะอยู่แล้วนะครับ talent มันก็เลยมีเท่านี้แหละเนาะ ต่อไป talent ของสกิลการ dunk ครับมีทั้งหมด3 talent ครับและมีท่าใหม่อยู่ทั้งหมด1ท่าครับ talent แรกครับจะเพิ่มโอกาสในการ dunk สำเร็จนะครับเพิ่มขึ้นอีก 10% ครับ talent ที่2ครับจะได้ท่าใหม่ขึ้นมาครับหลังจาก JJJ รับบอลมาแล้วเนี่ยสามารถขึ้น dunk ได้ทันทีครับและจะเพิ่มความเร็วในการ dunk ขึ้นเล็กน้อยครับจะเร็วกว่าการกด dunk ปกติเองนิดหนึ่งนะก็คือเร็วกว่าการกด dunk ปกตินิดหนึ่งแหละนะครับต่อไป talent ที่3ครับจะเพิ่มอัตราการต้านทานบล็อกของท่า dunk เพิ่มขึ้นอีก 6% ครับต่อไป talent ของสกิลที่2ครับสกิล shoot นั่นเองมีทั้งหมดถึง6 talent เลยนะครับและมีท่าใหม่อยู่ทั้งหมด2ท่าครับ talent แรกครับเปอร์เซ็นต์ในการยิง3แต้มนะครับจะเพิ่มขึ้นอีก 6% ครับ talent ที่2ครับอันนี้ผมขอเตือนไว้ก่อนเลยนะว่าผมไม่ชัวร์นะครับสกิลนี้มันแปลแล้วมันงงมากค่อยไปดูตอนที่มันเข้าเซิร์ฟบ้านเราอีกทีนะครับที่ผมดูมาคร่าวๆนะครับอาจจะเป็นนะน่าจะก็คือจะเพิ่มระยะในการยิง3แต้มขึ้นนะครับก็คล้ายๆกับเคอรี่ครับที่สามารถยิงห่างจากเส้นได้ไกลขึ้นเนาะอันนี้ไม่ชัวร์นะครับไม่ชัวร์นะหรือว่าจะเป็นลดระยะกรวยลงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้ผมขออภัยจริงๆนะครับต่อไป talent ที่3ครับจะได้ท่าใหม่ขึ้นมาครับ JJJ นะครับจะเพิ่มการเลี้ยงเข้ามาครับหลังจากรับบอลยิงแล้วเนี่ยสามารถ cancel การยิงครับแล้วเปลี่ยนเป็นเลี้ยงได้นะครับหรือว่าตอนที่เรา dunk นะครับก็สามารถ cancel dunk ได้ครับตอนกำลังวิ่งเนาะจะสามารถเปลี่ยนเป็น floater ได้แทนครับก็ทำให้ JJJ หลากหลายขึ้นนั่นเองเนาะ talent ที่4ครับหลังจากใช้ท่าเลี้ยงเมื่อกี้แล้วนะครับภายใน3วิครับจะเพิ่มอัตราในการ dunk สำเร็จเพิ่มขึ้นอีก 10% ครับและ talent ที่5ครับจะได้ท่าใหม่ขึ้นมาครับหลังจากกดท่าเลี้ยงก่อนหน้าแล้วนะครับสามารถกดขึ้น dunk ต่อได้ทันทีครับในระยะ 4-6 เมตรเนาะก็คือจะขึ้น shoot แล้วก็หลอกนะครับเปลี่ยนเป็นเลี้ยงไปแทนแล้วก็ตัดเข้าไป dunk แทนได้นะครับก็ระยะค่อนข้างไกลเลยนะครับจากตอนแรกเนี่ย dunk ได้แค่ระยะ 2-4 เมตรเนาะอันนี้จะเป็น 4-6 เมตรเลยนะครับ <laughs> ขึ้น dunk ค่อนข้างไกลเลยนะต่อไป talent ที่6ครับอัตราในการต้านทานการบล็อกของท่า dunk เมื่อกี้ครับจะเพิ่มขึ้นอีก 6% ครับก็เป็นตัวที่ dunk โหดมากนะผมว่าถึงจะมี dunk แค่จังหวะเดียวนะแต่ว่าแบบสกิลส่งเสริม dunk เยอะมากนะครับ <laughs> อันต่อไป talent ส่งสกิลที่3ครับมีทั้งหมด3 talent ครับและมีท่าใหม่อยู่ทั้งหมด1ท่าครับ talent แรกครับภายในเวลา3วิครับหลังจากกดสกิลแล้วเนี่ยจะเพิ่มค่าแย่ง rebound ขึ้น15แต้มครับ talent ที่2ครับภายใน3วิครับหลังจากกดสกิลแล้วเนี่ยจะเพิ่มค่าต้านทานการบล็อกนะครับเพิ่มขึ้นอีก 20% ครับและ talent ที่3ครับจะได้เป็นท่าใหม่ครับหลังจากกดสกิลแล้วเนี่ยแล้วถ้าไม่มีการชนเกิดขึ้นนะครับหลังจากหลุดสถานะสกิลแล้ว JJJ สามารถพุ่งในระยะสั้นๆไปในทิศทางที่เราเลือกได้ครับโอ้โหคล้ายๆคุมิงก้านะครับที่แบบว่ากดสกิลแล้วก็หลุดสกิลปุ๊บก็สามารถพุ่งต่อได้นะครับก็เป็นสกิลที่ดีนะครับต่อไป talent ของสกิลที่4ครับสกิลขาแข็งนั่นเองจะมีทั้งหมด4 talent ครับและมีท่าใหม่อยู่ทั้งหมด1ท่าครับ talent แรกครับจะลดโอกาสในการถูกหักขาตอนเรากดป้องกันค้างไว้เนี่ยลดลงอีก 10% ครับ talent ที่2ครับจะเพิ่มโอกาสในการชนแล้วก็หยุดตัวประกบขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นอีก 10% ครับและ talent ที่3ครับจะเพิ่มท่าใหม่ขึ้นมาครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับใช้ท่า layup หรือว่าท่า dunk นะครับ JJJ สามารถพุ่งเข้าไปหาได้ทันทีครับมันจะ trigger แล้วก็พุ่งออกไปหาตัวที่กด layup กับ dunk ทันทีนะครับทิปเล็กน้อยก็คือถ้าเรากดป้องกันค้างไว้นะครับมันจะพุ่งเข้าไปหาอัตโนมัติเลยนะครับท่านี้ก็ค่อนข้างดีนะครับพุ่งไกลมากนะต่อไป talent 4ครับภายใน3วินะครับหลังจากพุ่งเนี่ยอัตราการบล็อกสำเร็จของเราจะเพิ่มขึ้นอีก 10% ครับสมแล้วที่เป็นตัวป้องกันนะครับถ้าป้องกันเยอะมากเนาะ ต่อไป talent ของสกิลที่ 5 ครับสกิลการบล็อกนั่นเองจะมีทั้งหมด3 talent ครับและไม่มีท่าใหม่เลย talent แรกครับอัตราความสำเร็จในการบล็อกนะครับจะเพิ่มขึ้นอีก 10% ครับ talent ที่2ครับจะเพิ่มระยะในการบล็อกของ JJJ ครับขึ้นอีก 0.1 เมตรครับ talent ที่3ครับถ้าเราบล็อกไม่สำเร็จนะครับจะไปเพิ่มอัตราในการรบกวนขึ้นแทนครับเพิ่มขึ้นอีก 6% ครับสมแล้วนะครับที่เป็นตัวป้องกันนะครับถ้าป้องกันถ้ารบกวนเพิ่มระยะนู้นระยะนี้อะไรเยอะมากนะครับ <laughs> เยอะมากเป็นตัวบอลรองที่ค่อนข้างน่าเล่นนะครับเก็บบอลก็มีนะครับบล็อกก็ได้เนาะสกรีนให้เพื่อนได้ด้วยนะครับเป็นตัวม่วงที่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับถึงกับที่คนไต้หวันบางคนก็ให้ tier สูงพอๆลูก้าเลยนะก็เป็นตัวม่วงอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างเก่งนะครับเป็นทางเลือกให้กับคนแบบอยากได้บอลรองเนาะเดี๋ยวเราลองไปดูในเกมกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับว่า JJJ เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างเนาะ โอเคมาอ่ะอยู่ในเกมกันแล้วนะครับก็คือเนี่ยจะให้ดูอย่างแรกเลยก็คือสถานะ passive เนาะของ JJJ นะครับถ้าเราสามารถที่จะเก็บ passive ครบนะครับนี่ถ้าเราทำแต้มได้นะครับไม่ใช่แค่เรานะทีมเราทำแต้มได้นะครับก็จะได้มา1 เกจทันทีนะครับอ่ะเราได้มา1เกจแล้วอ่ะ shoot ซะหน่อย นี่ shoot นะครับ ฟึบนี่พอเข้าสู่ พอครบ2ปุ๊บนะครับ JJJ จะเข้าสู่สถานะ passive ครับนี่ดูซ้ายขวาบนนะครับจะเข้าสู่สถานะ passive ทันทีเนาะก็คือจะสามารถใช้สกิลพิเศษได้อีก2อันนะครับแล้วก็เวลา dunk กับเวลาชูต3แต้มก็จะแม่นขึ้นนะอันนี้คือเข้าสู่สถานะ passive เรียบร้อยแล้วนะอ่ะถ้าเราเข้าไป dunk นะครับอัตราการต้านทานการบล็อกนะครับของท่า dunk เนี่ยจะเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะอันนี้คืออย่างมากเลยนะครับเนี่ยพอ dunk ปุ๊บมันก็จะหายไปนะครับมันจะหลุดสถานะ passive ทันทีนะครับแต่ว่าที่มันได้เกรดเพิ่มขึ้นมา1อันก็เป็นเพราะว่าเราทำแต้มได้ครับก็คือ dunk ปุ๊บหลุดสถานะ passive ทันทีเนาะมันจะหายไปทันทีนะครับอ่ะเดี๋ยวผม dunk เก็บอีกทีนึงอ่ะเข้าสู่สถานะ passive แล้วถ้าเรา shoot นะ ฟึบ จะเพิ่มความแม่นยำ3แต้มขึ้นเล็กน้อยนะครับแล้วก็สถานะ passive ก็หายไปทันทีนะอ่ะอย่างที่บอกนะครับสถานะ passive เนาะสามารถกดสกิลได้2อันนะครับพิเศษ2อันเนาะก็คือสกิลวิ่งครับนี่สกิลวิ่งอันนี้นะครับเห็นไหมมันจะมีควันนิดๆเนาะอ่ะสกิลวิ่งพิเศษนะครับ JJJ สามารถกดได้เนาะมันจะเป็นคนละอันกับสกิลวิ่งพิเศษนะครับ มันจะ วิ่งได้3วิเนาะเป็นวิ่งนิดนึงนะครับ หัวนี่นะครับแล้วถ้าบล็อกสำเร็จนะก็จะได้แต้มมาอีก2นะครับนี่เห็นปะแล้วเวลา JJJ บล็อกนะครับมันบอลมันจะเด้งลงพื้นเลยนะ นี่ครับเห็นปะบอลมันจะเด้งลงพื้นเลยนะครับเราสามารถ ulti เก็บบอลต่อแบบนี้ได้นะโหดมากนะครับแค่นี้ก็เก่งแล้วนะผมว่าไปครับวิ่งนี่เรากดค้างไว้นะครับถ้าเขา lay up นะมันจะพุ่งไปทันทีนะครับ อ้าวไม่ lay up อ่ะ <laughs> ไม่ lay up อ่ะ นี่เห็นไหมครับถ้า lay up ถ้าเขา lay up นะมันจะพุ่งไปทันทีนะ อ่ะนี่นะครับเห็นไหมมันจะพุ่งขึ้นนิดหนึ่งเนาะ ถ้าตัวประกบเรา เนี่ยไปครับมันจะพุ่ง ถ้าตัวประกบเราจะ lay up นะครับ JJJ จะพุ่งนิดนึงเนาะนี่เห็นไหมครับ มันจะพุ่งเข้าไปเลยนะถ้าเรากดค้างไว้มันจะพุ่ง auto เลยนะ นี่ครับหรือว่าเรากดเองก็ได้นะ นี่ครับเห็นไหม แล้วเราก็วิ่งต่อได้ครับ แล้วก็ไปเก็บบอลอย่างนี้ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้คิด lay up อีกที นี่พัวนี่ครับตบได้นะ240นะครับเป็นตัวที่โหดนะ พัวนี่นะครับ แล้ว ulti นะครับมันจะแย่งเก็บบอลได้นะ พุ่งได้นะครับมัน skill นี้ไม่มี cooldown นะครับ เนี่ยถ้าเขาไอ้นี้มันก็พุ่งเลยนะแล้วผมแย่งเก็บบอลครับ มันไม่มี cooldown นะครับ skill นี้ ขึ้นแล้วก็ไอ้นี่ได้เลยนะ พัวนี่นะครับแล้วก็เก็บบอลอย่างนี้ได้นะมันเป็น combo กันนะครับ ulti ของ JJJ กับตบลงพื้นเนี่ย นี่ครับ แล้วก็เก็บบอลอย่างนี้ได้นะ เนี่ยครับ JJJ จริงๆเล่นแค่นี้มันก็เก่งแล้วนะ ดู skill ทำแต้มนิดนึงนะครับก็ skill ทำแต้มเนาะอย่างที่บอกไปนะครับ skill shoot เนี่ยมันสามารถ shoot ได้หลายแบบเนาะจะรับบอลแบบ K ก็ได้นะครับ นี่เห็นปะรับบอลพุ่งได้นะครับ นี่ครับมันสามารถรับบอลพุ่งแบบนี้ได้เนาะอีกแบบนึงนะครับนั่นก็คือเราขึ้นชูตเองก็ได้เนาะ นี่นะครับ นะหรือว่าเราถอยเองก็ได้นะถ้าเราถอยเองก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ อ่ะดูระยะเก็บบอลของ ulti สักหน่อยอ่ะระยะเก็บบอลของ ulti นะครับมันจะกดไม่ได้นะครับถ้ามันไกลเกินมันจะกดไม่ได้นะนี่เราสามารถ มันจะกดได้ตอนระยะที่มันเก็บได้เท่านั้นเนาะ อ่ะหลังจากเรารับบอลนะครับ เราสามารถเปลี่ยนไปเลี้ยงแล้วก็ขึ้น dunk ได้นะครับ นี่ขึ้น dunk ได้นะครับเร็วอยู่นะท่านี้ ถ้าหลงก็คือชูตเลยก็ได้เนาะ ฟึบไม่ว่างเราขึ้น dunk เองก็ได้นะครับหรือว่าจะขึ้น dunk เลยก็ได้นะ นี่หรือว่าเราจะเตรียมชูตแล้วก็พุ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะ ฟึบฟึบ บึ้มแบบนี้นะครับเอาไว้จริงๆรูปแบบการบุกของ JJ มีเท่านี้แหละนะครับมีชูตกับ dunk เท่านี้เลย <laughs> shoot dunk อ่ะ floater ให้อีกอันนะผมแถม floater ให้อีกอันก็ไม่ได้หลากหลายขนาดนั้นนะครับจะเน้นไปที่การป้องกันนะจะเน้นไปที่เกมป้องกันเท่านั้นนะครับ นี่ครับ dunk จะเน้นไปที่เกมป้องกันกับเก็บบอลเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ช่วยเพื่อนค่อนข้างดีนะผมว่าท่าสกรีนอ่ะดูท่าสกรีนซะหน่อยนะครับสามารถกดสกรีนนะครับไม่มีคนแล้วก็พุ่งอย่างนี้แล้วก็มารับบอลได้นะครับ มารับบอลชูตแทนอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตัวมันรับบอลชูตเร็วอยู่นะ นี่ครับรับบอลชูต มันฉีกให้เพื่อนได้เนาะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเล่นมากนะครับ เอาไหมผมสกรีนฟึบไม่มีคนมาผมวิ่งรับบอล ชูตฟึบแบบนี้ได้นะครับเผื่อใครนะครับอยากหาตัวบอลลองเล่นเนาะ JJJ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ค่อนข้างเก่งนะครับเราไปดูกันที่ส่วนสุดท้ายครับส่วนของ Enhance แล้วก็ partner กันดีกว่าครับEnhance ขั้นที่ 1 ของ JJJ นะครับก็คือจะได้ค่า dunk ขึ้นมาบวก 2 แต้มครับและหลังจากที่ JJJ ครับเปิดใช้ Passive ครบ 4 ครั้งนะครับ skill กดวิ่งพิเศษของ JJJ ครับจะมีผลกับทั้งทีมเลยครับเพื่อนร่วมทีมเราก็จะได้โบนัสความเร็วการเคลื่อนที่ด้วยนะครับแต่ว่าเป็นเวลา 1 วิเนาะและความเร็วในการเคลื่อนที่ของเพื่อนร่วมทีมนะครับจะเพิ่มขึ้นอีก 0.3 เมตรต่อวิครับตอนที่ JJJ กดสกิลวิ่งพิเศษนะ อันนี้คือ N1 ครับ N1 ก็เฉยๆเนาะไม่ได้โหดขนาดอาจจะดีก็ได้นะครับ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันเนาะต้องไปลองในเกมอีกทีนะครับ แล้วก็ต่อไปครับ N3 ครับ จะได้ค่า strength นะครับเพิ่มขึ้นมาอีก 5 แต้มครับ แล้วก็จะเพิ่มโอกาสในการ dunk สำเร็จนะครับเพิ่มขึ้นอีก 50%ครับ และอัตราในการต้านทานการบล็อกของท่า dunk นะครับจะเพิ่มขึ้นอีก 3%ครับ ก็เพิ่มต้านทานบล็อกอีกแล้วนะครับ <laughs> ท่า dunk เนี่ยจะตบยากทีเดียวเลยเนาะ ต่อไป Enhance ขั้นที่ 5 ครับ หรือว่าเลเวล6เนาะ จะได้ค่าบล็อกขึ้นมาบวกอีก 5 แต้มครับ แล้วเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับใช้ท่า layup หรือว่า dunk นะครับ JJJ ครับจะวิ่งเร็วขึ้นอีก 0.2 เมตรต่อวิครับ เป็นระยะเวลา 3 วินาทีครับ แล้วถ้าฝ่ายตรงข้ามนะครับใช้ท่าเลี้ยงครับ JJJ ครับจะวิ่งเร็วขึ้นอีก 0.05 เมตรต่อวิครับ เป็นระยะเวลา 3 วิเหมือนกันครับ ก็ Enhance 5 ก็ทำให้ JJJ วิ่งเร็วขึ้นนั่นเองเนาะ ก็คืออันนี้คือฝ่ายตรงข้ามเลี้ยงก็วิ่งเร็วขึ้นเลยเนาะ หรือว่าฝ่ายตรงข้ามใช้ layup หรือ dunk ก็วิ่งเร็วขึ้นเลยเหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีผลขนาดไหนนะครับเพราะฟังดูแล้ว Enhance ของ JJJ ก็แบบว่าไม่ได้ดูโกงขนาดนั้นเนาะ ไปดูที่ partner กันครับ partner ของ JJJ ครับ คนแรกครับจะบวกค่าการ pass ครับ partner คนที่2ครับจะบวกค่าการ rebound ครับ ส่วน partner คนที่3นะครับจะบวกค่าการบล็อกครับ ก็น่าจะบล็อกนี่แหละ น่าจะดีสุดแล้วนะ <laughs> อ่ะก็จบแล้วนะครับ JJJ มีประมาณนี้เป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างง่ายนะครับ ใครที่กำลังหาตัวบล็อกโหดๆเล่นมันๆนะครับ ก็แนะนำ JJJ อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นเกมรับค่อนข้างดีนะครับ เป็นตัวบล็อกที่ดีเลย ถ้าเข้าเซิร์ฟบ้านเราแล้วผมก็น่าจะจัดแน่นอนนะครับ 100%เนาะ รอดูได้เลยเนาะ ตัวหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมทำตัวอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ